เป็นแต่มีความสุขเนาะ
มีความสุขเพิ่นว่าตั้งแต่เฮ็ดนี่ มีความสุขหลาย
สว
สวรรค์บนดิน
สวรรค์บนดินบ่พ่อ
<laughs>
โอ้ยผมละอิจฉาเลยคุณพ่อเพิ่นว่าดีก็อยู่คฤหาสน์เด้อครับพี่น้องผมคุณพ่อเพิ่นอยู่พุ่นครับงามแฮงเนาะพ่อเนาะ
เฮ็ดข้าวนี่หนูบ่ค่อยมานาเลย แต่ตั้งแต่ขุดนี่ มาซุมื้อก็ว่าได้ สำหรับหนูนะ หนูคิดว่าแบบมาอยู่แบบนี้เป็น เป็นคนมักอิหยังที่แบบเป็นสีเขียวเขียวแหมค่ะ ปลาเราก็มีกิน ผักเราก็มีกิน แทบบ่ต้องได้ซื้อเลยจั่งซี้แหมค่ะ คิดถูกแรงที่ขุด พ่อกับแม่มีความสุขหลายได้มาอยู่แบบนี้ เหมือนได้เฮ็ดฝันให้เพิ่นเลยจั่งซี้นะ ในฐานะที่ลูกสิเฮ็ดได้จั่งซี้แหมค่ะ ได้ผลผลิต เหลือก็เอาไปขาย อย่างที่สามคือได้ความสุขค่ะ ได้หม้องพักผ่อนหย่อนใจ เวลามานี่ เราเครียดเครียดมาจากบ้าน จากหม้องเฮ็ดงานแหน่จั่งซี้ พอมานี่มีความสุขขึ้นหลาย บ่อนี้สิเป็นปลาดุก
ครับ
ปลาแรด ปลาตะเพียน ปลานิล ปลาเข็ง ปลายี่สกค่ะ
อืมครับ
ปลากด มาโคกหนองนาเราบ่ได้ใช้เงินเลย ของกินเราก็มี สบายใจกว่าค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับเกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับเมื่อนี้วันนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งโคกหนองนาสวยๆจังหวัดบุรีรัมย์นะครับของวัยรุ่นสร้างโตครับนี่น้องเกดพิกัดเราอยู่ที่บ้านโคกกลางตำบลหัวหิน
ห้วยหิน
ตำบลห้วยหินอำเภอหนองหงส์
อืม
จังหวัดบุรีรัมย์นี่ครับเจ้าของแปลงน้องเกดน้องเกดครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวัยรุ่นสร้างโต <laughs> พื้นที่จักไร่นี่ครับ
พื้นที่เจ็ดไร่กว่าค่ะ
เจ็ดไร่
แม่น
ครับเฮ็ดมาจักปีเหรอครับแปลงเฮา
สิบเดือนค่ะ
สิบเดือน
แม่น
โอ้สิบเดือนคืองามแท้
เพิ่งเฮ็ดได้สิบเดือน
บ่ครับ
ค่ะ ขุดไปปีที่แล้ว เดือนธันวาค่ะ
ขุดเดือนท่านว่าปีหกหก
แม่นค่ะ
ครับ
ค่ะ
เจ็ดไร่เฮ็ดหยังแน่ครับ
ก็แบ่งขุดเลยก็สิเป็น มีสามบ่อใหญ่ๆค่ะ เป็นหัวใจใหญ่ อันนี้สิเป็นตัว เอ็ม ค่ะ
ครับ
ส่วนอีกบ่อหนึ่งสิเป็นหัวใจน้อยค่ะ แล้วรอบๆข้างๆแบบนี้ ไอ้สิขุดเป็นคลองไส้ไก่ค่ะ อ้อมนาไปเลย
ครับอ้อมพื้นที่เจ็ดไร่
แม่นค่ะ
โอ้เอ้าคือออกแบบงามแต่ผู้ใดเป็นคนออกแบบให้
พี่ชายออกแบบค่ะ
บ่ครับ
แม่น <chuckles>
พี่ชายเป็นคนออกแบบให้
แม่น
ครับบ้านตอนนี้เฮาได้ผู้ใดเพิ่นมาขุดให้
ช่างโยค่ะ
โอ้ช่างโยบ่ขุดให้นี่
แม่นค่ะ
ช่างโยอันบุรีรัมย์รถขุดนั่นบ่
แม่นค่ะแม่น
โอ้ครับ
ทีแรกก็ แล้งๆหน่อยครับ เพราะว่าพื้นที่ข้างๆเนี่ยจะเป็นป่าอ้อยทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ทั้งหมดแปดไร่ครับ
แปดไร่ใช้เวลาขุดกี่วันครับ
อ่าสิบวันครับ
สิบวันเลยเหรอ
สิบวัน
โอ้รถกี่คันเนี่ยครับ
รถสองคันครับ
สองคัน
ใช่ครับ
แปดไร่สิบวันรถสองคันงบประมาณเท่าไหร่ครับ
งบประมาณอยู่หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
<laughs> ใช่ครับหนึ่งแสนแปดหมื่นบาท
โอ้ย
ครับ อยู่ที่แบบนะครับ
ครับ
ครับ
ไม่ตายตัว
ไม่ตายตัวครับ
ไม่ใช่ว่าเห็นแปลงนี้แปดไร่แสนแปดแล้วก็จะไปคิดว่าเนาะ
<laughs> ครับ
ครับไอ้สังเกตเบื้องแถวนี่ข้างๆรอบข้างรอบแอลมีแต่ป่าอ้อย
แม่นค่ะ มีแต่ป่าอ้อย
ครับ
พื้นที่ตรงนี้แต่กี้ปลูกข้าวค่ะ แม่น เพิ่นปลูกข้าว แล้วทีนี้ก็เลยมาปรับเป็นอยากเฮ็ดโคกหนองนาก็เลยให้ช่างโยเพิ่นมาขุดให้ค่ะ เหลือเฮ็ดข้าวแค่ประมาณไร่กว่าค่ะข้างล่าง นอกเป็นโคกหนองนาหมดเลย
โอ้เอาอยู่ดีๆไปยังไดมั่งไดเฮาคือมีแนวความคิดว่าเฮาเฮาอยากเฮ็ดเขาน้อยลงแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นโคกหนองนา
ตอนแรกแม่นบ่ค่ะ เฮ็ดข้าวแล้วบ่ได้ผลผลิตดีปานใด แม่น มันสิข้าวบ่งามแหมค่ะ แม่น แล้วทีนี้ก็เป็นความคิดของพ่อของแม่แต่แรก เพิ่นแบบว่าเฒ่าไปอยากอยู่แบบพอกินพอใช้แบบพอเพียงจั่งซี้แหมค่ะ พี่ชายก็เลยแบบเป็นคนสานฝันให้พ่อกับแม่ก็เลยตัดสินใจขุดโคกหนองนานี่ขึ้นค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยเนาะแต่ว่าอ้ายเห็นนี่อุ้ยสิบเดือนนี่โอ้งามอีหลีนะครับพี่น้องครับนี่เป็นเป็นสระรูปตัวเอ็ม
<chuckles> แม่นค่ะ ตัว เอ็มย่อ
ตัวเอ็ม
ถ้าเบิ่งทางพู้นสิเป็นตัว เอ็ม แม่นบ่ค่ะสิย่อมาจากมินนี่
ครับ
ลูกสาวของพี่ชาย แต่ถ้าเราเบิ่งทางนี้สิเป็นตัว ดับเบิลยู สิย่อมาจากชื่อของพี่ชายก็ชื่อวินค่ะ
ว่า
แม่น
โอ้ออกแบบได้สุดยอดเลย
<chuckles>
บางนี้นี่เลิกหลายปานใดนี่ครับ
ประมาณเมตรกว่าเกือบสองเมตรค่ะ
ครับสองเมตร
ค่ะ
แต่ว่าอ้ายเบิ่งสภาพอันคลองนี่ยังคือเก่าอยู่เพิ่นบ่บ่พังเลยเนาะ
บ่ค่ะ บ่พัง เพราะว่าอันนี้แบบมันน้ำบ่ได้มาทีเดียวแหมค่ะ
ครับ
แม่น ค่อยค่อยมา เพิ่นก็เลยดินเพิ่นก็เลยอยู่จั่งซี้แหม
โอ้
ค่ะ
เพิ่นสิมีเกาะกลางไว้อันสองสองหม่องเนาะ
แม่นค่ะ
หม่องที่หม่องที่เป็นกระท่อม
แม่น อันนี้สิเป็นป่าดอกกระเจียวค่ะ
กับหม่องนี้หม่องนี้เป็นป่าดอกกระเจียว
แม่นค่ะ
มีดอกกระเจียวบักฮุงกล้วย
ดอกพร้าวค่ะ
ครับบักพร้าวแล้วก็
แก้วมังกรค่ะ
แก้วมังกร
แม่น
โอ้สุดยอดเลย
<chuckles>
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดงามอีหลีเนาะ
พ่อออกแบบเองค่ะ
บ่ครับ
แม่น ว่าหม้องนี้ต้องลงต้นใด ต้องปลูกอันใดค่ะ
โอ้ งามงามงามเด้อครับพี่น้องเป็นเนินแล้วก็ยังรูปทรงยังอยู่คือเก่าเลยนะครับเอาเริ่มขุดเดือนธันวาคม
แม่นค่ะ
ช่วงนั้นเกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆแน่นอน
แม่นเลยค่ะ เกี่ยวข้าวแล้ว ข้าวนี่บ่ทันได้เก็บขึ้นบ้านเลย ก็ช่างโยเพิ่นก็มาขุดให้เลย พี่ชายเพิ่นอยากขุด
<laughs>
ก็เลยได้มาค่ะ
บ่
แม่น
เขาว่านั้นเก็บรถมาแล้ว
บ่ทัน รถเกี่ยวเพิ่งเกี่ยวข้าวตากข้าวได้บ่กี่มื้อค่ะ บ่ทันเก็บข้าวขึ้นบ้านเลย
โอ้มาปรับมาลุยเลย
แม่นค่ะ ลุยเลย
ครับบ่อเฮาหลายๆบ่อนี่เฮาเลี้ยงปลาอย่างไงครับ
บ่อนี่สิลงก่อนหมู่เลยค่ะเพราะว่าน้ำสิ
ครับ
สิมีน้ำก่อนหมู่
อ่า
บ่อนี่สิเป็นปลานิล ปลาทับทิม ปลาเข็งซีพี แล้วก็ปลาตะเพียนค่ะ
แบบหลายเลยเนาะ
หลาย
ครับเอาใส่ลองให้อาหารเพิ่นเบิ่งล่ะปลาปลาทับทิม
แม่นค่ะ
จักเดือนครับนี่
ปลาทับทิมนี่ปล่อยได้ห้าหกเดือนค่ะ
ว่าห้าหกเดือน
แม่น
อู้เป็นตาอ่อนซ้อนแฮงนะ
เพิ่นบ่ได้มาพร้อมกัน แรกแรกก็สิเป็นแบบ ลงปลาทับทิมก่อน ปลานิลจั่งซี้แหมค่ะ
ครับ
ลงไล่ไล่กันบ่ได้ลงพร้อมพร้อมกัน
อู้หลายอยู่ได้นี่เนาะ
หลายค่ะ หลาย
ครับได้กินได้ได้กินแน่หรอบ่
ได้กินค่ะ ปลาเข็งมีแต่ตัวใหญ่ใหญ่
ครับโอ้เห็นแล้วก็มีความสุขนำเพิ่นเด้อครับพี่น้อง
<laughs>
เทิงอันเทิงขอบนั่นเฮาก็ปลูกกันน่ะเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ
ข้างข้างนั่นสิเป็นต้นไม้ยืนต้นค่ะ ต้นไม้ใหญ่ ขอบที่ติดอีกฝั่งหนึ่ง แล้วตรงกลางก็สิเว้นให้คุณตานะคะ เพิ่นปลูกผักสวนครัวไว้ขายไว้กินนำ
โอ้เฮ็ดดีแท้
<laughs>
เพิ่นสิปลูกนั่นนะครับพี่น้องเพิ่นสิปลูกยาวมาเลยนั่นมาฮอดหันสิเป็นบักเขือเนาะ
ค่ะ แม่น
ครับบ้านนี้ก็ต่อไปนี้ก็สิเป็นบักพริกบักพริกยาวไปพุ่นทั้งฝั่งทั้งพุ่นก็สิมีข้าวโพดนำ
แม่นค่ะ ข้าวโพดแล้วก็บักพริกทางข้างอีกค่ะ
ครับผมหม้องนี้นี่สิเลิกหลายปานใดครับคลองหม้องนี้
คือกันค่ะ สองเมตร
โอ
คลองใส่ไก่กับตัวเอ็มนี่
้
คือกันเลยค่ะ
ครับ กว้างก็สิประมาณสองเมตรกว่าๆอยู่เนาะ
ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ
ครับปล่อยจักโตจำได้อยู่บ่ครับเนี่ย
ปลานิลกับปลาทับทิมรวมกันนี่พันห้าค่ะ
โอ
แล้วก็ปลาเข็งปลาตะเพียนอีก
้
รวมรวมบ่อนี่ที่ซื้อมาปล่อยเลยนี่สิประมาณเกือบหกพันเลยค่ะ
ครับเกือบหกพันตัว
มันบ่อยาวค่ะ
เฉพาะบ่อยาวโค้งไว้พุ่นละ
แม่นค่ะ โค้งไปเลย
ครับผมบานตานี่เทิงๆนี่ก็โอ้นี่เพิ่นเฮ็ดดีแห้งครับพี่น้องนี่ไม้ผลสลับกับคา
แม่นค่ะ
เนาะครับไม้ผลสลับกับคาไม้ผลเพิ่นก็บ่ได้มีชนิดเดียวเด้อครับพี่น้อง
อันนี้ตะไคร้ปลูกเพื่อแบบยึดขอบสระแหมค่ะ
ครับ
แม่น สลับกลับไปข่าไป
สุดยอดเลยเบิ่งกระท่อมน้อยครับกระท่อมน้อยก็น่ารักเป็นตาอยู่แบบแบบพอเพียงอีหลีเลย <laughs> ปัจจุบันนี่มีคนนอนอยู่นี่อยู่บ่ครับ
<laughs> แม่นค่ะ พ่อกับแม่นอนค่ะ
พ่อกับแม่
แม่น
ครับเป็นตามีความสุขเนาะ
มีความสุขเพิ่นว่าตั้งแต่เฮ็ดนี่ มีความสุขหลาย
สว
สวรรค์บนดิน
สวรรค์บนดินบ่พ่อ
<laughs>
โอ้ยผมละอิจฉาเลยคุณพ่อเพิ่นว่าดีก็อยู่คฤหาสน์เด้อครับพี่น้องพุ่นคุณพ่อเพิ่นอยู่พุ่นครับ
สบายดีก็ยังสิสบายใจสบายอย่างนี้
งามแฮงเนาะพ่อเนาะ ครับแต่เพิ่นขุดเพิ่นออกแบบดีอีหลีครับ
เออออกแบบดีสร้างพุทธออกแบบดีออกแบบให้ออกแบบของเช็ดบ้านให้
ครับ
คุณบอกอย่างดีแนะนำอย่างดีเผื่อสั่งโล
สังสังเกตเบิ่งมันบ่พังเลยเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะบ่พังบ่พัง
อ้ายมันบ่พังเลย ทุกสิ่งทุกอย่างแบบว่ายังคงสภาพเก่าๆเลยพุ่น
แม่นค่ะ เป็นรูปแบบคือเก่าเลย
ครับ
ใจเย็นนี่ดี
ขุด ขุดตอนแรกเป็นแบบใดก็คือพอมีน้ำแล้วก็คือแบบเก่าเลยค่ะรูป
อ่า
ลักษณะแบบเก่าเลย
เฮาขุดเดือนธันวาบานตานี้มันเข้าสู่หน้าแล้งช่วงนั้นเฮาเอาน้ำมาแต่ไสมาเติมครับ
ช่วงแรกๆแม่นบ่ค่ะก็ไปดึงน้ำจากไอ้
ครับ
บ่อใหญ่เป็นบ่อของหมู่บ้านนะคะ ดึงเข้ามาแค่แค่ตรงนี้เด้ค่ะ แล้วก็บ่ได้เต็ม ดึงเข้ามาแค่ครึ่งหนึ่งเพื่อแบบเอามาเลี้ยงต้นไม้ที่เราปลูกตอนหน้าแล้งไหมค่ะ เพื่อให้เขาแบบ รอดอยู่รอดนะจ้ะที่นี่บ่โดนค่ะ ดูแลไปบ่โดนก็มีฝนมีน้ำมา
ว่า
แม่น หนูน่ะบ่คิดว่าน้ำสิมาเร็วขนาดนี้เด้ความคิดแบบ น่าสิแบบ มันน่าสิแห้งแล้วก็ บ่มีน้ำเลี้ยงต้นไม้จั่งซี้นะแต่ว่าน้ำมาเร็วค่ะพอมาก็เต็มจนเอาบ่อยู่ข้างล่างก็คือได้ปล่อยออกอีกค่ะมาเร็วแรงแม่น
โอ้ว่า ช่วงเดือนใดครับฝนตก
ช่วงเดือนประมาณ
ขุดขุดได้จักเดือนครับ
เอ่อสิอยู่ประมาณไอ้ พฤษภามิถุนาค่ะก็มีฝนเริ่มมา
โอ้
แม่น
คือครั้งแรกเขาเติมแต่บ่อทั้งข้างนี่เนาะ
แม่นค่ะเติมแต่คลองสายไกลคลองนี้เลย
บานนี้ฝนธรรมชาติมาเพิ่นก็เต็มหมดเลย
แม่นค่ะ
เขาก็เลยสบายเลย
<laughs>
ก็เริ่มเอาปลามาปล่อย
แม่นค่ะ
โอ้พฤษภามิถุนายนนะครับพ่อแม่น้องเพิ่นว่าปลาก็อายุประมาณห้าหกเดือน
แม่นค่ะ
ครับ เอาทั้งนี้เลยครับบ่อ
อันนี้เป็นบ่อหัวใจน้อยค่ะ
บ่อหัวใจเล็ก
แม่นสิมี ปลานิล
ครับ
แล้วก็ปลาตะเพียนค่ะบ่อนี้
โอ้ยงามอีหลีตัวนี้เนาะ
<laughs>
เป็นรูปหัวใจแต่ว่าโอ้มันยัง คงสภาพเดิมๆเลย
แม่นค่ะบ่อนี่ดินบ่พังเลย
ครับบ่อนี่ปลานิลอย่างเดียวป่ะครับ
ปลานิลกับปลาตะเพียนค่ะส่วนมากปลานิลหลายกว่า
ครับถ้าปล่อยปล่อยจักโตบ่นี่
บ่อนี่สามพันค่ะ
สามพันตัว
แม่นแล้วที่นี่
จักเดือนครับ
ไล่ๆกันประมาณเดือนนี้ประมาณสี่เดือนค่ะ
อืม
ที่นี่บ่อนี่ เขาออกลูกเองเขาออกลูกหลาย สิได้หลายโตอยู่ค่ะในนี่
น่าสิเป็นหมื่นแล้วเนาะ
แม่น <laughs> สิเป็นหมื่นแล้วค่ะทั้งตัวน้อยตัวใหญ่
<laughs> เอาอ้ายอ้ายสังเกตเบิ่งมีมีผักบุ้งมีหญ้าให้เพิ่นกินนำบ่ครับ
แม่นค่ะ
ครับ
พอเวลาหญ้ามัน มันยาวเนาะพ่อเพิ่นก็สิตัดแล้วก็สิหอบเป็นพวกผักบุ้งพวกหญ้า ลงให้เพิ่นกินค่ะ
ครับ
อืมเพิ่นกินดีดีบ่เหลือใบเลย
โอ้ลดต้นทุนอีก
แม่นค่ะ
ครับทั้งขอบทั้งนี้ก็มีแต่ของกินนะครับ พี่น้องพุ่นนะครับ
แม่นค่ะ
ข่าตะไคร้กล้วย ของกินเต็มสวนอีหลี นี่แค่แค่มายืนให้อาหารปลามาเห็นจังซี่มันก็เนาะ
<laughs>
มีความสุขได้อ้ายวะ
มี มีความสุขค่ะ
ครับ สมัยแต่กี้เฮ็ดนานี่เฮามานาดูบ่ครับ
บ่แต่กี้มาเฮ็ดข้าวนี่หนูบ่ค่อยมานาเลย แต่ตั้งแต่ขุดนี่ มาซุมื้อก็ว่าได้ มื้อใดที่บ่ได้เรียนนี่ มาเลย
ครับ
บ่ค่อยอยู่บ้าน
บ่
<laughs> ส่วนมากสิมาอยู่นาแม่
โอ้ตอนนี้ฮะ ตอนนี้เฮายังเรียนอยู่บ่ครับ
จบแล้วค่ะเพิ่งจบปีที่แล้ว
โอ
ส่วนมาก้สิได้มาแบบเสาร์อาทิตย์นี่ก็สิมาอยู่แต่นาแม่นค่ะ
ตอนที่เรียนอยู่นี่เสาร์อาทิตย์ก็ต้องมาแล้ว
แม่น
โอ้เป็นเป็นหยังคือมีความรู้สึกว่าต้องมาดูๆครับ
คิดฮอด สำหรับหนูนะ หนูคิดว่าแบบมาอยู่แบบนี้เป็น เป็นคนมักอิหยังที่แบบเป็นสีเขียวๆแหมค่ะ แม่นแล้วมาแบบนี้ปลาเราก็มีกิน ผักเราก็มีกิน แทบบ่ต้องได้ซื้อเลยจั่งซี้แหมค่ะ
อืม
ชอบชอบแบบนี้
โอ้ มีความสุขเนาะ
แม่น
เบิ่งติล่ะนี่ เบิ่งพี่น้องนะ ปลาเพิ่นหลายแฮงแค่เฮามาเห็นสีเขียวๆมาเห็นน้ำเห็นปลานี่ โอ้ ไปอยู่ถ้าเข้าเมืองหรือว่าตอนไปเรียนไปหยังมันอาจสิมีความเครียด
แม่นค่ะ มาอยู่แบบนี้สบายใจ
ไม่ อ่า หายเลย
หายเลยค่ะ สดชื่น แฮ่งได้มาเห็นเขาใหญ่เร็วจั่งซี้แหมค่ะ
<laughs> ครับ เอาเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดต้นไม้คือเขียวงามแท้ครับ
อันนี้ส่วนมากสิเป็นปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยขี้ไก่ แล้วก็ปุ๋ยขี้หมูอัดเม็ด
หลังจากขุดแล้วนี่เฮามาปลูกหยังก่อนครับ
ขุดที่แรกเลยปลูกเป็นต้นไม้โซนข้างบนค่ะ
ครับ
เป็นพวกต้นบักม่วง ต้นบักลำไยจั่งซี้แหมค่ะ
อืม
เป็นผลไม้กินผล
ปลูกไม้ผลก่อน
แม่น แม่นค่ะ ปลูกข้างบนก่อน
ครับ
เพราะว่าข้างล่างบ่ทันมีน้ำ ส่วนสิปลูกข้างเทิงก่อน
ครับ
แม่น
ช่วงแรกๆเราปลูกเรารดน้ำเพิ่นจั่งใดครับบัดนี้
ก็รดน้ำก็สูบจากสระนี่ล่ะค่ะ ขึ้นไปรดพ่อก็สิต่อสายยาง เพราะว่าตอนนั้นบ่ทันได้หลาย ก็ต่อสายยางรดทีละต้นทีละต้นเลยค่ะ สลับมื้อ
อ๋อ ลากสายหดอยู่
แม่นค่ะ
ครับ ใช้ปั๊มอัน ใช้น้ำมันบ่ครับ
แม่นค่ะ แม่น
เพราะอยู่นี่บ่มีไฟฟ้าเนาะ
แม่นค่ะ ไฟฟ้าเข้าบ่ทันได้ฮอด
ครับ เบิ่งกล้วยเพิ่นก็งามทุกต้นเลยนี่ครับพี่น้อง
<laughs>
กล้วยกำลังกำลังสิออกปีมั้งนี่นะครับ
กล้วยอันนี้ปลูกบ่ทันได้โดนเลยค่ะ
บ่ครับ
สิประมาณสี่เดือน
อื
สามสี่เดือนประมาณนี้
ม สามสี่เดือน
แม่นค่ะ
งามแรง
เพิ่งลงบ่โดน
เบิ่งเบิ่งบักพริกเพิ่นพู้นน่ะ
<laughs> อันนี้
มีแต่ต้นดกดก
แม่นค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นโซนของแบบผักสวนครัวของคุณตา ตากับยายเพิ่นสิปลูกไว้ถ้ากินไว้ถ้าขายค่ะ
บ่ครับ
แม่นค่ะทางนี้
เป็นแหล่งผลิตเงินของเพิ่น
แม่น <laughs>
ทั้งพุ่นข้าวโพดกับของเพิ่น
ข้าวโพดอันนี้ก็แม่นค่ะ
ครับ
ทางพุ่นก็แม่น
ข้าวโพดบักพริก
แม่นค่ะ
ของคุณตากับคุณยาย
แม่น อันนี้คุณตากับคุณยายเป็นคนเฮ็ด
อืม โอ้เพิ่นน่ะบักฮุงครับพี่น้อง
<laughs> บักหุ่งเตี้ยค่ะ
นี่ โซนโซนผักสวนครัว
แม่น
ครับโอ้ลงมันลงโตแห้งเนาะ
ลงโตแรงค่ะ
ครับ
แบ่งโซนไว้อย่างดีเลย ข้างล่างคือเป็นผักสวนครัว
อืม
แบบเราแทบบ่ต้องซื้ออิหยังแหมค่ะ
ย่างเข้ามาเวลาเข้ามานี่เข้ามาโตเปล่าก็มีของกินแล้ว
แม่นค่ะ บักหุ่ง ตำบักหุ่ง ต้มปลา ปิ้งปลาจั่งซี้แหมค่ะ
อืม
บ่เคยเบื่อเดะ <laughs> ได้มาอยู่แล้ว
ครับ เวลาพี่น้องมานี่ก็บ่ต้องห่วง
แม่น
เนาะ
แม่นค่ะ
ครับปลากระตึกเอานี่อยากกินต้มกินปิ้งอยากกินนึ่ง
แม่น
ครับ
พี่ ตั้งแต่เฮ็ดอันนี้พี่น้องก็หลายเดะค่ะ พี่น้องมักมาหาจั่งซี้แหม เป็นแบบอบอุ่นไปเลยแหมค่ะ ตั้งแต่เฮ็ด
ครับ
แม่นคิดถูกแรงที่ขุด
เออ สุดยอดเลยเนาะ
<laughs>
สมัยแต่กี้นี่สมัยเป็นป่าอ้อยปะเป็นนาข้าวนี่บ่มีไผเข้ามาเลยเนาะ
บ่ บ่มีไผเข้ามาเลยค่ะ
ครับ เดี๋ยวนี้พี่น้องหลายแห่งไผเข้ามาแล้ว อ้ายว่าเข้ามานี่แทบบ่อยากเมื่อพุ่นละ
แม่น
เนาะ มันมีของกินหลายอีกอย่างหนึ่งมันมีความสุขเด้อครับพี่น้อง
ค่ะแม่น
ก็สิเหลือหน้าเขาจากนี้ไปนี่บ่ครับ
แม่นค่ะ จากนี้ไปก็ประมาณไร่สองไร่ค่ะเหลือบ่หลาย
โอ
แม่น
้ ประมาณไร่กว่าๆอยู่นะครับหรือสิสองไร่นี่แหละครับพี่น้องนะครับ
แม่นค่ะ
หน้าเขา แต่กี้แต่กี้เฮ็ดหน้าเขาก็สิเป็นจังซี่
แม่นค่ะ
มีแต่หญ้า
หญ้าขึ้นหลาย แต่ว่าหญ้าอันนี้เวลาเราเกี่ยว เพิ่นก็ออกไปนำเวลาเกี่ยวแหมค่ะ
ครับ
แม่น
อืม ตั้งแต่เฮ็ดโคกหนองนามานี่เอา คุณพ่อกับคุณแม่เพิ่นเป็นจั่งใดแหน่ครับ
เพิ่นก็เว้าอยู่ซุมื้อว่าแบบ ถึงสิบ่ค่อยได้อยู่บ้านแหมค่ะ แต่กี้เพิ่นอยู่บ้านประจำเนาะ ตั้งแต่เฮ็ดนี่เพิ่นบ่ค่อยได้อยู่บ้าน เพราะว่าต้องมาอยู่นาจั่งซี้ เพิ่นว่า คิดถูกแรงที่ขุด เว้ากับลูกชายนะ คิดถูกแรงที่ขุด พ่อกับแม่มีความสุขหลายได้มาอยู่แบบนี้ แม่นค่ะ ถึงสิบ่ได้กลับบ้านแหน่ ส่วนหลายใช้ชีวิตอยู่นี่ค่ะ
อืม
สิเป็นหนูกับหลานที่ออกมาหาจั่งซี้นะ
ครับ อ้ายว่านี่ถือเป็นการโอ้ ให้ของขวัญให้รางวัลเราเลยเดะนี่เนาะ
แม่น
ครับเพราะว่าเฮ็ดให้พ่อกับแม่มีความสุข
แม่นค่ะ
นะครับแต่อยู่จั่งซี้โอ้มีความสุขอีหลีสุขภาพจิตก็สิดี
แม่นแล้ว
เนาะ
<laughs>
ได้สิก็สิได้กินของดีของปลอดภัยนำ
ค่ะ
ครับ ข้างบนนี่เราก็เลี้ยงอัน เลี้ยงไก่บ่ครับ
แม่นค่ะ เป็นไก่ไข่อารมณ์ดี แล้วก็สิมีหมู แล้วก็เป็นไก่บ้านค่ะ
อืม
ข้างบน
ครับผม เอาปัจจุบันเฮ็ดมาสิบเดือนนี่ได้กินได้ขายหยังแหน่
ก็สิเป็นพืชผักค่ะ อย่างที่หนึ่งเลยคือพืชผักสวนครัว อย่างที่สองคือไข่ค่ะ ไข่นี่ขายดีแรง แทบบ่ทันลูกค้าเลย เพราะว่า เลี้ยงเองแบบ เราก็ให้กินหัวอาหารแหน่ ให้กินพวกต้นกล้วยแหน่ แหนแดงแหน่จั่งซี้แหมค่ะ มันก็ลดต้นทุนได้หลายเนาะ ทีนี้เราก็ขายถูกกว่าตลาดที่เขาเอารับมาขายแหมค่ะ แผงละร้อยจั่งซี้ บ่คู่กัน <laughs>
โอ้ คนเขาฮู้ว่าเฮาเลี้ยงเองเขาเฮ็ดเองเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ เขาเห็นเฮาเฮ็ดเขาแฮงสิโอ้ญาติกันคือว่าเด้อครับ พี่น้องนี่ครับ ปลูกบักอือปลูกข้าวโพดปลูกบักแตง
ผสมผสาน
มีแทบทุกอย่างเลย
แม่นค่ะ
มีทุกอย่างที่เฮากินว่าซั่นเถาะเนาะครับ
คติ เอ่อ ที่อยากเฮ็ดเลยก็คือ ปลูกทุกอย่างที่เรามักค่ะ เลี้ยงทุกอย่างที่เรามักพร้อม
ครับ
มันสิมีความสุขเวลาเราดูแลเขา
อ่า แม่นแม่นแม่น
แม่นค่ะ <chuckles>
แสดงว่าเฮาสิเฮาเฮ็ดที่แรกนี่เฮาบ่ได้คิดเลยว่าปลูกไว้ถ้าขาย
บ่ค่ะ บ่ บ่ได้มีความคิดว่าสิเฮ็ดไว้ท่าขาย คือเฮ็ดคือแบบบ่ต้องซื้อแหมค่ะ แม่น ปลูกทุกอย่างที่กิน แม่นค่ะ ที่มัก
อ่า จากบ่ได้คิดว่าสิขายเฮ็ดไปเฮ็ดมาได้ขายซ้ำ
แม่นค่ะ เหลือก็คือขายค่ะ <chuckles>
<laughs> เพิ่นจัดสรรเพิ่นแบ่งพื้นที่ได้ลงโตแฮงพี่น้องนี่ครับ นี่ก็ป่ากระเจียวป่ากระเจียวก็ผู้เฒ่ามากเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ ผู้เฒ่ามากนะครับ หลักๆก็เบิ่งก็เป็นพืชผักที่เฮากินในชีวิตประจำวันนี่ล่ะ
ช่วง แม่นค่ะ แม่น
ครับ เอาจากการที่เฮาเฮ็ดมาสิบเดือนเอาอ้ายถามแหน่ได้อิหยังแหน่
หนึ่งเลย ได้เฮ็ดให้พ่อแม่มีความสุขค่ะ แม่น อย่างที่หนึ่งเลยคือ เพิ่นเคยเว้าไว้ว่าบั้นปลายชีวิตเฒ่าไปเนาะ ผู้เฒ่า เพิ่นอยากมาอยู่แบบเงียบเงียบเรียบเรียบสบายแหมค่ะ แม่น ก็ได้มาอยู่ เหมือนได้เฮ็ดฝันให้เพิ่นเลยจั่งซี้นะ ในฐานะที่ลูกสิเฮ็ดได้จั่งซี้แหมค่ะ แม่น อย่างที่สองเลยก็คือ ได้เงินจากการที่เฮ็ดเนาะ ได้ผลผลิต เหลือก็เอาไปขายจั่งซี้แหมค่ะ แม่น เอามาต่อทุนเราเพื่อไปเฮ็ดอย่างอื่นต่อจั่งซี้แหมค่ะ
สิบเดือนได้กินได้ขายแล้ว
แม่น อย่างที่สามคือได้ความสุขค่ะ ได้หม้องพักผ่อนหย่อนใจ เวลามานี่ เราเครียดเครียดมาจากบ้าน จากหม้องเฮ็ดงานแหน่จั่งซี้ พอมานี่มีความสุขขึ้นหลาย
อืม
สบายใจสดชื่นแรงค่ะ <chuckles>
ครับ อืม แม่นเนาะ
แม่น
ครับ เป็นการผ่อนคลายเป็นการพักผ่อนไปในโตนะครับปลานี่อ้ายว่า โอ้สิหลายหมื่นแล้วล่ะเนาะ
หลายค่ะ ปลาหลาย <chuckles>
<laughs>
บ่อนี้สิเป็นปลาดุก
ครับ
ปลาแรด ปลาตะเพียน ปลานิล ปลาเข็ง ปลายี่สกค่ะ
อืม ครับ
ปลากด แบบบ่อนี้บ่ได้ปล่อยอย่างละหลายแหมค่ะ ปล่อยผสมกันไป
โอ้ครับ เอ้า
แม่น
ปกติคนอายุส่ำเฮาจั่งซี้ยี่สิบสามปีนี่อ้ายเห็นส่วนมากเขามักแต่ไปแบบ ไปย่างห้างหรือว่ามักก็ไปในเมืองไปนั่งร้านกาฟงกาแฟอิหยังชิลๆเฮาคือเข้ามาแต่สวนจั่งซี้
เว้าว่าไปนั่น ไปบ่ก็ไปแหน่ค่ะ แต่เราบ่ได้ไปดู๋ ให้เลือกมาโคกหนองนากับไปเที่ยวห้าง เลือกมาโคกหนองนา เพราะว่าไปนั่นก็ได้ใช้เงินแม่นบ่ค่ะ มาโคกหนองนาเราบ่ได้ใช้เงินเลย ของกินเราก็มี สบายใจกว่าค่ะ
อืม มีความสุขมากกว่าเนาะ
แม่นค่ะ
<laughs> เวลา เวลาหมู่เขาเห็นเฮามาจั่งซี้เวลาเฮาโพสต์ลงจั่งซี้เขาบ่ได้ว่าเอ้ออิหยังเรียนตั้งสูงอิหยังคือมาแต่ไร่แต่นาจั่งซี้มาอยู่จั่งซี้
บ่เลยค่ะ หมู่นี่มีแต่อยากมา เห็นเวลาหนูถ่ายรูปลงจั่งซี้ เขาว่างาม แม่น อยากมาเที่ยว อยากมาเบิ่งจั่งซี้แหมค่ะ
บ่
หมู่มัก แม่น
โอ้แสดงว่าซุมื้อนี้คนเขาแบบว่ามักธรรมชาติเนาะ
เป็นเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เนาะ
ส่วนน้อยแม่นสิออกไปข้างนอก
โอ้บ่แม่นเขาว่าซุมื้อนี้เขามีเขาสิออกไปทางแบบโพสต์อวดสวนอวดอิหยังกันจั่งซี้เนาะ
แม่น
<laughs> กำลังเป็นเทรนด์ใหม่เดะนี่
แม่นค่ะ
ครับ เอาสุดท้ายเอาอ้ายอยากให้ฝากอิหยังถึงวัยรุ่นแหน่เกี่ยวกับเรื่องการเฮ็ดเกษตรจั่งซี้นะครับ หรือว่าเฮ็ดโคกหนองนาจั่งซี้
เอ่อ การเฮ็ดโคกหนองนานี่ เอาจริงบ่ได้ยากค่ะ แม่น บ่ได้ยากเลย เราแค่เอาใจไปใส่ แม่น ใส่ใจเขา เราปลูกหยังเราก็เอาใจไปใส่ เขาก็สิเจริญเติบโตตามที่เราใส่ใจเขาเลย บ่ต้องคิดหยังหลายค่ะ ใช้ชีวิตบ้านบ้าน
ครับ
จั่งซี้ก็มีความสุขค่ะ
อ่า มีความสุข
แม่น
คุ้มค่าบ่กับสิ่งที่เราลงทุนไปเนี่ยครับ
เกินคุ้มค่ะสำหรับหนู เกินคุ้มเลย ที่ตัดสินใจเฮ็ด
ครับ
แม่น
ลงทุนครั้งเดียว
ได้ผลผลิตทั้งปีค่ะ
อ่า อยู่ยาวพู้นละ ตลอดชีวิตพู้นละ
แม่นตลอดชีวิตเลยค่ะ
บ่แม่นทั้งปีดอกเนาะ
แม่น
ครับ ในขณะที่ฟังแถวอ้อมๆแอ้มๆแถวนี้เขายังเฮ็ดอ้อยอยู่
แม่นค่ะ มีแต่ป่าอ้อยเบิดเลย
อืม ปีใหม่เขา ปีหน้ามาเขาเจ้าก็ต้องลงทุนอีก
แม่นลงทุน
เริ่มใหม่อีก
เริ่มใหม่
เพราะเราลงทุนเทื่อเดียวจบ
แม่น เราลงทุนเทื่อเดียวมีผลผลิตไปตลอด บ่ต้องลงทุนอีกค่ะ
ครับโอ้ย สุดยอดเด้อครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวอ้ายขอช่องทางการติดต่อหน่อยครับ เพื่อพี่น้องเพิ่นอยาก
เนาะ
เข้ามาเบิ่งนำมาเล่นนำหรือว่าเพิ่นอยากเข้าไปติดตามเรา
ทางเฟซได้เลยค่ะ เฟซเกศชลิน ศรีขุนค่ะ เป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ครับ หรือว่าไผอยู่แถวนี้ก็มาได้เนาะ
แม่นค่ะ พิกัดเลยค่ะ บ้านโคกกลางค่ะ
ครับ
ขี่ออกมาทางโพธิ์ทอง ก่อนถึงโพธิ์ทองเลี้ยวซ้ายเลยค่ะ
อ่า ซื้อหยังก่อนครับ ซื้อสวน
ชื่อไร่เกวลินค่ะ
อ่าไร่เกียววลินนะครับได้เข้าไปติดตามน้องเกียรติได้
แม่นค่ะ
นะครับอ่าโอเควันนี้ก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณน้องเกียรติที่ให้เยี่ยมชมโคกหนองนาสวยๆงามอีหลีครับพี่น้องนี่ นี่ที่ละหนครับ รอบเลยนะครับ จริงๆนี่อยากอยากย่างอ้อมไปพุ่นนะครับพอดีมันนี่คำมานิ้วมาคำ <laughs> เดี๋ยวสิกลับมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่ครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงามอีหลีครับงามแฮงขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชมรายการคือกันนะครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ